สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะยินดีต้อนรับทุกทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาเจอตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนาของคุณลุงส่งแล้วก็อาจารย์เสรีสองเซียนดังปะทะกันนะคะพี่น้องเราไม่รู้ว่าใครจะแตกใครจะปังใครจะมายังไงนะคะ แต่ละงวดเนาะแต่เราลงให้เป็นแค่เพียงแนวทางนะคะ เสนอแนะนำเพื่อเป็นแนวทางชอบก็จัดขัดก็ผ่านค่ะพี่น้อง แต่ที่แน่ๆอย่าลืมกดติดตามทุกการแจ้งเตือนนะคะ Subscribe เข้ามาให้เป็นขวัญและกำลังใจกับซ้อเขียวด้วยนะพี่น้องเอออย่าอย่านะอย่านะอย่าพลาดนะ โอกาสดีๆจะมาถึงในเวลาระยะสุดท้ายนะคะพี่น้องอืม อาจารย์เซียนยโสนะคะส่งตัวเลขแนวทางโค้งแมตช์สุดท้ายมาเม็ดเดียวฟันตรง ให้เม็ดเดียวเท่านั้นนะคะพี่น้องอืมมาแล้วนะคะ หลังจากจบคลิปนี้นะคะซ้อเขียวถึงจะปล่อยลงนะคะสำหรับหวยลาวพัฒนาอาจารย์เซียนยโสในชุดเร่งด่วนค่ะพี่น้องมาแล้วค่ะจวดจัดอืม แน่นอนนะคะสำหรับอาจารย์เซียนยโสเนาะไม่ทำให้ใครผิดหวังแน่นอนนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่น้องเออวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน หกแปดหวยลาวพัฒนาเราจะออกวันนี้ปังลุ้นกันมีเฮแน่นอนเนาะเออไม่ผิดหวังกับการรอคอยทุกการแจ้งเตือนนะพี่น้องเออแน่นอนอยู่แล้วเลขแต่ละอาจารย์เนาะเข้าทุกสำนักดัง แต่เราจะมาดูอาจารย์เซียนยโส เอ่อ กันในงวดนี้นะพี่น้องเอองวดที่สิบเก้าเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะกดติดตามไว้นะคะเลขมาหลายรอบก็จริงนะคะแต่ก็มันปังอ่ะนะคะพี่น้องมันเกิดขึ้นตรงที่ว่าอาจารย์นั่งได้แต่ละครั้งมันไม่เหมือนกันนะคะพี่น้อง หรือตัวเลขมันจะมาเหมือนกันเราก็ไม่รู้นะคะแต่อาจารย์ชี้ชัดแบบมั่นใจและฟันธงให้เป็นงวดสุดท้ายคือรอบชุดเร่งด่วนนะคะพี่น้องอืมแต่ที่แน่ๆเลขอาจารย์ไม่เยอะค่ะพี่น้องถึงจะมาสิบครั้งก็ไม่เยอะเท่าคนมาครั้งเดียวก็มีนะคะพี่น้องเออนะคะเออเลขอาจารย์เป็นทั้งซี่นะคะ เข้าแล้วมาแล้วมันก็แตกก็ปังอะนะคะ ถึงได้ทำให้ท่านผู้ชมได้กดติดตามเพราะทุกท่านเคยได้จากอาจารย์เซียนยโสนะคะ อ่ะวันนี้นะคะวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนหกแปดเป็นวันจันทร์ไม่มีเรื่องงานยามดีนะคะแต่ก็เป็นวันกลางๆค่ะไม่ร้ายเกินไปไม่เร็วเกินไปนะคะไม่ดีจนเกินไปเนาะเออสำหรับวันนี้นะคะ ฤกษ์งามยามดีไม่มีแต่มีสีมงคลให้เหมือนเดิมนะคะวันนี้สีเขียวสีส้ม สีน้ำเงินและสีเหลืองนะคะสีที่ไม่เป็นมงคลวันนี้คือสีแดงนะคะ เลขที่เป็นมงคลวันนี้มีเลขสามเลขหกเลขเก้าเลขห้าเลขที่ไม่เป็นมงคลวันนี้คือเลขหนึ่งนะคะเลือกซ้ายเลือกขวาวันนี้ให้เลือกขวาค่ะพี่น้องเลือกบนเลือกล่างวันนี้ให้เลือกล่างนะอืม มันก็ไม่มีอะไรมากมายไม่ต้องอธิบายอะไรให้มันยืดเยื้อนะคะพี่น้องเออเราคุยกันแบบชัดๆฟันธงเอาเน็กๆเลยนะคะพี่น้องก็แค่เอาเหล่านั้นไปใช้เป็นประโยชน์ในสิ่งที่ซ้อเขียวพูดมาก็แล้วกันนะคะเลขมงคลก็เอาไปใช้เป็นเบอร์โทรศัพท์เบอร์ เอ ที เอ็ม เบอร์รหัสปลดล็อกอะไรก็ตามเวลาเดินทางหรือจะเป็นเรื่องงามยามดีเกี่ยวกับการใช้ เราจะใช้เป็นจิตอะไรในจิตในใจเรานะคะพี่น้องอืมหมายเลข เอ ที เอ็ม ก็ได้ นะคะปลดล็อกรหัสอะไรก็ตามนะคะ แล้วก็ สีนะคะก็ใส่ตามสีที่บอกนะคะพี่น้องเออสีมงคลเราซื้อของวันนี้ให้เป็นสีมงคลของวันนี้ก็ได้มันก็ดีนะคะแล้วเราค่อยไปหาเรื่องงามยามดีในการใส่หรือใช้อุปกรณ์สิ่งเหล่านั้นนะคะพี่น้องอืม ที่แน่ๆที่สำคัญนะวันนี้เนาะอาจารย์เซียนลุงส่งเนี่ยนะคะพี่น้องซ้อเขียวกะ เน้นมาให้ กับพี่น้องเฮานะคะเอาสองเซียนนี้ใส่กันนะเพราะว่า อาจารย์เสรีกับมาเบอร์กิโตนะเออก็มาเลขไล่ๆเรียงๆกันอย่างนี้แหละนะคะพี่น้องอาจารย์ลุงทรงกะให้มาสองคู่เด่นสองคู่รองนะคะสามตัวแตกมาสองหางนะคะส่วนอาจารย์เสรีก็มาสี่คู่แตก เด่นเม็ดเดียวบนวันนี้มาแปลกนะอาจารย์เสรีเนาะรอกดติดตามรอดูด้วยนะคะมาไม่เยอะไม่อะไรแต่รอดูซิว่าการที่มาน้อยๆอ่ะเลขอาจารย์จะเป็นยังไงในรอบนี้นะคะ เออแต่ฟันธงมาตรงเม็ดเดียวด้วยบนเม็ดเดียวนะคะอาจารย์เสรีดูให้จบฟังให้ ทั่วถึงนะคะตัวเลขแนวทางเวลาพูดนะคะพี่น้องอืมซ้อเขียวก็กราบขอบพระคุณทุกการคอมเมนต์นะไม่มีอะไรให้นอกจากเราคำว่ากราบขอบพระคุณแล้วก็รักทุกท่านรักทุกการคอมเมนต์นะคะพี่น้องอืมสิ่งไหนที่ตอบได้ก็ตอบนะคะขอบคุณทุกกำลังแรงใจเนาะรักทุกท่านที่ทุกท่านรักซ้อเขียวนะคะรักมาแบบไหนก็รักแบบนั้นกลับไปนะคะเออส่งผลดีมาก็ขอให้ได้ผลดีกลับไปกับทุกๆท่านนะคะด้วยความรักและปรารถนาดีเนาะมีคนบอกว่าเลขอาจารย์เซียนยโสทำไมส่งมาหลายรอบจังมาสั่น มันมาหลายรอบก็ย้อนว่ามันชัดเจนขึ้นนี่ล่ะก็สิให้หั่นน่ะ เออเพิ่นนั่งมาบ่ได้คือเก่าได้แต่ละเที่ยนะคะพี่น้องหรืออาจจะเทื่อ สุดท้ายซ้ำกันก็ได้นะคะ บ่เห็นบ่เพิ่นปล่อยเอ่อชุดเร่งด่วนมางวดแรกแตกเส้นวงกลมเลยนะคะตัววงกลมไม่เลยปล่อยมาสองคู่วงกลมไม่ แตกตัววงกลมไม่เลยเป็นยังไงเป็นยังไงเออคนที่เคยติดตามอาจารย์อยู่จะรู้เนาะว่ามายังไงเนาะเออยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะเดี๋ยวจบคลิปนี้เราจะไปเจอเอ่อเราจะไปเจอตัวเลขแนวทางของชุดเร่งด่วนอาจารย์เซียนยโสกันเนาะอ่ะยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ฝากตัวเลขแนวทางของคุณลุงส่งไว้นะคะกับอาจารย์เสรีนะคะงวดวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนหกแปดตามตัวเลขแนวทางกันได้เลยจ้า แล้วจ้าหวยลาวพัฒนาลุงส่งในชุดแก้มือรอบนี้นะคะเออยี่สิบเอ็ดเมษายนหกแปดไม่ทำให้ใครผิดหวังแน่นอนว่าซ่านค่ะพี่น้องมาเด็กเน็กเน้นเน้นวิ่งหาและแปดบนล่างเนาะเลขหลักเลขติดนะคะพี่น้องมีแปดมีหกมีสี่มีเก้านะคะ วิ่งห้าแปด บนล่างวิ่งห้าและแปดบนล่างเลขหลักแปดหกสี่เก้านะคะส่วนคู่เด่นมีสองคู่สี่ห้าสี่เก้าตัวรองห้าหกและแปดหก สามตัวแตกให้หกสี่เก้าและหกสี่ห้านะคะ เอ่ออาจารย์ก็ฝากความเดิมมานะคะโชคดีร่ำรวยร่ำรวยเหมือนเดิมอาจารย์ให้เป็นเพียงแนวทางนะคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านตามใจท่านนะคะพี่น้องเอออันไหนดีอันไหนชอบก็จัดไปนะคะอยากรวยก็ตามมานะคะอาจารย์บอกว่ารอบนี้ไม่ทำให้ใครผิดหวังแน่นอนเพราะเป็นชุดแก้มือเนาะอ่าจะประชันกันกับอาจารย์เสรีนะคะพี่น้องอืมอาจารย์เสรีกับมาปังๆคือกันรอบนี้คุณชอบใครคุณก็จัดตามเส้นไหนตามเส้นนั้นนะคะ อ่าตามคำพูดวาจาของอาจารย์สั่งมานะคะวันนี้ไม่มีหลุดชุดยังไงก็ไม่อยู่ยี่สิบเอ็ดเมษายนหกแปดวิ่งห้าและแปดบนล่างเลขติดมีแปดมีหกมีสี่มีเก้าจับคู่เด่นให้สี่ห้าสี่เก้า ตัวรองห้าหกแปดหกสามตัวแตกหกสี่เก้าหกสี่ห้าอ่ายังไงก็ในเมื่ออาจารย์ฟันธงมาขนาดนี้ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันเนาะแคปหน้าจอเก็บไว้ก่อนก็ได้สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ใครที่อยู่ก่อนเคยเป็น เอฟ ซี อาจารย์ก็ตามใจท่านเลยนะคะชอบก็จัดเนาะ อ่ายังไงก็ตามต่อเลยนะคะฝากความรวยของลุงส่งไว้เพียงเท่านี้ตามต่อของอาจารย์เสรีค่ะพี่น้อง อาจารย์เสรีนะคะยี่สิบเอ็ดเมษายนหกแปดวิ่งสามและสองตามด้วยหนึ่งบนล่างเด่นสอง วิ่งสามวิ่งสองวิ่งหนึ่งบนล่างเด่นสองเม็ดเดียวค่ะพี่น้องอืม จับคู่แตกสามเจ็ดสามแปดสี่เจ็ดสี่แปดเน้นบนเม็ดเดียวสองเก้าโอ้โหสวยงามไหมพี่น้อง สวยงามไหมเหมือนจะไปตรงกันกับอาจารย์ลุงส่งอะเนี่ยอ่าเออไม่ใช่เหมือนจะไปตรงกันกับอาจารย์ เซียนยโสที่มารอบแรกเลยนะเนี่ยสองเก้านะคะพี่น้องอย่าลืมว่าของซ้อเขียวมันก็เข้านะคะในหลักสูตรเนาะ เอออาจารย์เซียนยโสบอกว่า เลขซ้อเขียวมา เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะเออรอบนี้ไม่ผิดแน่นอนว่าสันเอาลองเข้าไปเบิ่งเด้อสี่สูตรแตกของซ้อเขียวอาจารย์เซียนยโสในเน้นในการนั่งทั้งในให้เบิ่งแล้วนะพี่น้องเออเลขซ้อเขียว ไม่มีหลุดวันนี้ว่าสัน มา เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ว่าสันเอาลองเข้าไปเบิ่งเด้อค่ะปล่อยลงช่องเรียบร้อยนะเอาหวยลาวอาจารย์เสรียี่สิบเอ็ดเมษายนหกแปดวิ่งสามวิ่งสองวิ่งหนึ่งบนล่างเด่นสองเม็ดเดียวนะคะจับคู่แตกสามเจ็ด สามแปด สี่เจ็ด สี่แปด เน้นบนสองเก้าเม็ดเดียวอ่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านขอให้ทุกท่านมีความโชคดีมีชัยนะคะอาจารย์มั่นใจสุดๆเลยเสรีวันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนวสันอ่ะขอให้แตกขอให้ปังขอให้ร่ำให้รวยตามคำบอกคำว่าตามความมั่นใจของครูบาอาจารย์ขอให้ทุกทุกท่านจงมีความโชคดีมีชัยสุขีสมีหมันเงินไหลกองทองไหลมา พบกันใหม่ในคลิปจุดเร่งด่วนของอาจารย์เซียนยโสต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ